สวัสดีค่ะศิ Luxsica นะคะ วันนี้นะคะก็มี request มาหลังไมค์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ หรือที่เราเรียกว่า vertigo นั่นเองนะคะ ว่ามีท่าโยคะไหนนะคะ ที่จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้บ้างนะคะ เรื่องเอ่อโรคของน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ผู้ที่มีอาการนะคะก็จะมีอาการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนบ้านหมุนนะคะ มีอาการมึนศีรษะนะคะ วิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงนะคะ บางรายถึงกับอาเจียนนะคะ ตลอดเวลา หรือว่าอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ซึ่งท่าโยคะที่จะแนะนำสามท่าต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ ของฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นเนาะ หวังว่าจะช่วยได้บ้างเล็กน้อย ไม่มากก็หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ท่าแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการปรับลมหายใจนะคะ เพื่อปรับออกซิเจนต่างๆนะคะ เลือดลมให้เราเดินดีขึ้นนะคะ นั่งในท่าสุขาสนะนะคะ ขาซ้ายอยู่หน้า ขาขวาอยู่ด้านหลังค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ ถ้ารู้สึกมึนจริงๆนะคะ ไม่ต้องหลับตานะคะ เราจะมาเริ่มนะคะ ที่การหายใจแบบนาดีโชดนาก่อน มือขวานะคะ ยกขึ้นมาค่ะ พับนิ้วชี้กับนิ้วกลางลงไปนะคะ จะเหนือ จะเหลือนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยไว้ อ่า ไม่งงนะคะ พับนิ้วชี้กับนิ้วกลางลง ถ้าไม่ลงเอามือไปจับลง <laughs> ได้เลยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเราจะเอานิ้วมือที่เหลือเนี่ยมาวางนะคะ ปิดนะคะ เอ่อ รูจมูกนะคะ โดยที่ไม่ได้ปิดปีกจมูกแบบนี้เนาะ สังเกตดีๆนะคะ เราจะวางตรงสันจมูกก่อน ไล่ลงมานะคะ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นกระดูกแข็งๆ แข็งๆนะคะ จนกระทั่งเราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเริ่มนิ่มๆแล้วนะคะ อันนั้นนะคะ คือเริ่มเป็นรูจมูกของเราแล้วนะคะ เราจะปิดนะคะ ตรงช่องจมูกอันเนี้ยนะคะ เฉพาะช่องจมูก ไม่ปิด เอ่อ ปีกจมูกแบบนี้เนาะนะคะ ปิดเฉพาะช่องจมูกเบาๆนะคะ สบายๆกัน อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ใช้นิ้วโป้งนะคะ ปิดเอาไว้ก่อน อ่ะ สิทำหน้าตรงให้ดูนะคะ เอียงข้างนิดหนึ่งก็ได้ จะได้เห็นด้วยกันเนาะ เราหายใจเข้านะคะ ทางรูจมูกซ้ายเข้าไปช้าๆ แล้วเอานิ้วนางปิดนะคะ ตรงช่องจมูกซ้าย เปิดช่องจมูกขวาออก เพื่อหายใจออกช้าๆเช่นกัน หายใจเข้าค่ะ ทางช่องจมูกขวาช้าๆ ปิดช่องจมูกขวา เปิดช่องจมูกซ้าย หายใจออก หายใจเข้าทางช่องเดิมค่ะ
Best music compilation.
ปิดซ้าย ทีนี้เรามาเปิดขวา อ่า เดี๋ยวให้ดูแบบหน้าตรงบ้าง หายใจเข้าทางรูจมูกขวา ปิดขวา เปิดซ้าย หายใจออก หายใจเข้าทางรูจมูกซ้าย ปิด หายใจออกทางขวา รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าทางขวา ปิด ออกที่ซ้าย ช้าๆ ค่อยๆลดมือลงค่ะ ลืมตาช้าๆนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้หลับตาไม่เป็นไรเนาะนะคะ ในครั้งแรกอาจจะยังรู้สึกสับสนอยู่นะคะ สามารถที่จะกรอกลับไปดูแล้วก็ฝึกอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดีมากๆเลยถ้าเราได้ฝึกช่วงเช้านะคะ เป็นการปรับสมดุลนะคะ จมูกซ้ายขวาให้หายใจเท่ากันนะคะ เพื่อปรับให้ระบบเลือดลมของเรานะคะ เดินได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อท่าปัจฉิโมทานาสนะนะคะ เป็นท่ายืดขาไปด้านหน้า เราดึงเนื้อนะคะ กระดูก เอ่อ ดึงเนื้อซ้ายขวานะคะ ของบริเวณสะโพกออกมานั่งให้สบายๆ สำหรับท่านที่นั่งไปแล้วรู้สึกตึงมากๆนะคะ ให้งอเข่าก่อนเล็กน้อยนะคะ แต่ยืดหลังให้ตรง หายใจเข้าเรายืดแขนขึ้นค่ะ หายใจออกนะคะ เราพับเอวไปด้านหน้าค่ะ วางมือลงสบายๆ ลองดูนะคะ ค่อยๆยืดขาซ้ายลงไป กระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้งไว้ ค่อยๆยืดเท้าขวาลงไป แค่นี้เองค่ะ ยืดลำตัว ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง ผ่อนลมหายใจออกนะคะ ค่อยๆพับหน้าท้องไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ ค้างท่าไว้เฉยๆ สบายๆค่ะ หัวไหล่เราวางในที่ที่เรารู้สึกสบาย ไม่จำเป็นต้องพยายามก้มไปนะคะ สาม สี่ ห้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ ถอยลำตัวกลับมา สบายๆนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยปรับสมดุลนะคะ เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่ช่วยเรื่องของบริเวณหน้าท้องนะคะ หรือว่าไตนะคะ ในการทำงานต่างๆนะคะ ให้ดีขึ้น เรานอนคว่ำกันค่ะ นอนเฉียงๆแล้วกันเนาะ อึ๊บ โอเค นะคะ ขากางออกนะคะ สบายๆ มือวางข้างลำตัวค่ะ วางคางลง หายใจเข้านะคะ เราจะค่อยๆยืดหน้าอกขึ้นมา หายใจออกค่ะ ลดลงช้าๆ หายใจเข้านะคะ เรายืดเฉพาะหน้าอกขึ้นมา หัวไหล่ลอยนะคะ เข่าติดพื้น มือติดพื้นไว้ก่อน เราจะรู้สึกว่าน้ำหนักไปอยู่ที่หน้าท้อง ให้หน้าท้องได้รับการนวด หายใจออกแล้วลงค่ะ หายใจเข้านะคะ รอบนี้เราจะค่อยๆยกทุกส่วนขึ้นมานะ หน้าอกมาก่อนค่ะ ยืดอกให้พ้นพื้นไว้ ยกมือลอย แล้วยกขาลอยตาม ค้างท่าไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่ะ ลดลำตัวลงไป สบายๆ มือนะคะ เอามาวางที่ข้างหน้าอก ดันลำตัวขึ้นมานะคะ ค่อยๆถอยสะโพกกลับไปนะคะ สบายๆค่ะ กลับมาอยู่ในท่านั่งนะคะ สำหรับผู้ฝึกนะคะที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะ หรือว่าเริ่มฝึกไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จำท่าได้คล่องนะคะ สามารถที่จะยืดระยะเวลาการฝึกนะคะ หรือว่าเพิ่มจำนวนครั้งนะคะ ในการค้างท่าได้นานขึ้นนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจนะคะ นาดีโชลนา แล้วก็ปัจฉิโมทนาสนะ แล้วก็ท่าตั๊กแตนเมื่อสักครู่นี้นะคะ หวังว่าผู้ฝึกนะคะจะได้นำกลับไปใช้นะคะ แล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็หายในเร็ววันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ